ก็สวัสดีครับไม่ได้พบกันหลายวันพอสมควรนะครับในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะได้เหรียญกระสาบนะครับ มีงบให้ สองหมื่น บาทนะครับ ด่วนนะครับอยากได้ด่วนนะครับ ในคลิปนี้ไม่ต้องเป็นเหรียญแปลกหรือว่าเหรียญที่ผลิตผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับเป็นเหรียญปกติที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านนั้นชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับจะได้รู้ว่าผมต้องการแบบไหนนะครับปีพศอะไรนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าดูแค่ปีพศที่ผลิตพอนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับ หากว่าตรงกับปีพศที่ผมอยากจะได้ในคลิปนี้นะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญห้าบาทปีพศที่ผมจะมารับซื้อนะครับแต่ว่าผมขยายภาพให้ดูใหญ่ๆก่อนนะครับ จะยังไม่เห็นปีพศที่ผลิตนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ย่อภาพลงเล็กๆแล้วก็ให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญห้าบาทปีพศนี้ว่าเป็นปีพศอะไรที่ผมจะมารับซื้อนะครับ ย้ำอีกทีนะครับไม่ต้องแปลกไม่ต้องผลิตผิดพลาดเลยนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย เป็นอันดับที่หนึ่งในเหรียญห้าบาทแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ จึงทำให้มีราคาแพงนะครับ ผมรับซื้อทุกสภาพเลยนะครับ มีงบให้แค่ สองหมื่น บาทนะครับในคลิปนี้นะครับ หากใครมีนะครับถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพงดงามสวยๆหน่อยผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าว่าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ กี่เหรียญผมก็รับซื้อนะครับแต่ว่างบนั้นมีอยู่แค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับในคลิปนี้นะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ ถ้าว่าเป็นปีพศอื่นนอกเหนือจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมยังไม่รับซื้อนะครับในคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ แต่ถ้าว่าใครมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั้น ก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับด้านล่างนะครับ ส่งรูปมาแบบชัดๆหน่อยนะครับทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ไม่ใช่ว่าส่งมาแบบมัวๆนะครับแบบนั้นผมอ่านแต่ผมไม่ตอบนะครับ ย้ำอีกทีนะครับในคลิปนี้ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ ก็หากว่ามีเหรียญห้าบาทอยู่เยอะนะครับที่เป็นแบบพระเสเล็กนะครับก็ลองดูที่ปีพศหน่อยนะครับ เผื่อจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับขายได้นะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ